เอา10หมาก
ร้องเพลงร้องมันจำได้อยู่บ่เนี่ยเพลงเดี๋ยวนี้
ร้องเพลงได้ปะ
จังไดวางไดลองดู
ร้องเพลงว่าไง ร้องได้
ลองอะไรลืมแล้ว
ลืมเลยโอ้ยบ่ชื่อซอยดอกแท้ลืมเรียนกันได้บ่ หมด
พาดไปหาแม่ขาว
เอาให้พี่
น้ำเท่าไหร่
บ่
ขอบใจหลายๆดีมี
เอาให้ จะขายเบิดอยู่บ่ เท่าไหร่นี่อันนี้เท่าไหร่บ่นี่เท่าไหร่
30
อันนี้เท่าไหร่
90
90โอ้ยมาคนมาใส่รถข่อยมา
เอาจากโต๊ะมานี่ งาม
เอาขาหนึงได้บ่
ๆ
ขาคือ
ขาแสนเศร้า
ส่งขาแสนเศร้าพู ยังไง
เมา ตำถั่วมะฮง
อ่ะสอง
สองอย่าง
สองตำก็ได้ตำมักทั่วหนึ่งตำมักหุงหนึ่งโอเค15,000ติ้งเท่าไหร่นี่เอาอันนี้ปลายังอัน
110,000ก็ได้
โอเคเอาซอยคนละ โอ้ยก็มันคือหลายท่านแท้เลย
ยังไม่ได้ซื้อเนาะ
33ฮะ
ซื้อถอดกันละว่าตะกี้เด้ยังซื้อน้ำกันนั่นเด้
พี่น้องเอ้ย เนาะ <coughs> มาแวะซื้อแตงโมซอยน้องเตี้ยก่อน พี่น้องเอ้ยเนาะ เอา น้องเตี้ย <laughs> ยังไง สวัสดีกันลูกละ
งามอ่ะ ใส่เงินน่ะ
เพื่อนอยู่ใช้บอกแม่บอกยายเนาะ
เงินใส่ละลูก อยู่พันสี
บนสิม
ไป
ระวังด้วยเด้อ นี่แหละทั้ง
เอาบักหม้อซื้อบักหม้อซอย
น้องเตี้ยที่ บ่เตียงเคยมาซื้อตลอดแม่ก็หู้อยู่หรอก
แม่ฮู้แม่เบิด คลิป ตลอดขาดบ่ได้คลิปได้กระแส
ขายหน่วยเท่าไหร่มักแตงโม 10,000 หน่วย 10,000 ไปเลยบ่ โอ้ 10,000 ไปเลยมื้อนี้ ใน 10,000 ก็ อันนี้ได้ถุงจักบาทนะนี่
30
ถุงละ30อันนี้ถุง50 บาท ขายดีบ่มื้อนี้
บ่ดีปานใด
บ่ดีปานใด นี่มันหอยตันหนาโอ้ยสบายดี FC ดูสบายดีป้าลุงดู โอเค พี่น้องเอ้ย
มาก่อนน้องเตี้ยแล้ว
มาพ่อน้องเตี้ย พาแม่เพิ่นแวะจักหน่อยพอดีทางผ่านพอดีนะ
แม่ที่ดอก
กำลังทางผ่านเข้าไปก็ได้ พาแม่เพิ่นแวะ มาเดี๋ยวเราสิซื้อซอยนี่ มาได้ 10,000 บ่ โอ้
มันหวาน หวานบ่เตี้ย
หวานมีมีดบ่พาให้แม่เพิ่นชิมแน่
มีมีดอยู่ใน
ฮะ
มีดอยู่ใน
อ้าวเฮ็ดได้ละบาดนี่ พามันได้สิ
นั่นไม่สิหวานติ
มันสิหวานติบัดนี้ ฮะ มีดอยู่ในพู บ่เป็นหยังกันซื้อมากิน
บ่เป็นหยังดอกลูก
ซื้อมากินอยู่เฮือนก็ได้เอาใส่ถุงให้ข่อยเอา ของแท้ บ่มีเมื่อยนี่ก็ได้ ขายตลอด เอา10หมาก
ร้องเพลงร้องมันจำได้อยู่บ่เนี่ยเพลงเดี๋ยวนี้
ร้องเพลงได้บ่
ว่าแฟนว่าจังไดวางใดลองดู
ร้องเพลงว่าไหน ร้องได้บ่
เราบ่ลืมบ่
ลืมเลย
ว้าย
โอ้ยบ่ซื้อซอยดอกแท้ลืมเลย
เนาะสันเนาะบ่ร้องเพลงให้ฟังเนาะ
บ่ซื้อซอยดอกลืมแล้วนี่โอ้ยลืมกันแหละ พี่น้องเอ้ยแล้วแล้วแบบ ได้บ่ อันนี้ถุงเท่าไหร่นี่ล่ะ
25,000
ถุงละ25,000โอ้พอดีพอดี
25,000มันจักบาท
ประมาณ40หน่อยๆ40กว่าบาท
40กว่าบาท
ครับผมประมาณนี้
อ๋อ
เอานี่เอา อัน โอเค
ซื้อจั่งซั้นให้เขาโลดื
ซ้อซอยลาเพิ่น
แม่น
ถุงนั่นเท่าไหร่
หึ
จักหมาก ก็ห้าหมากโอเค
ห้า
ไล่ดูบัดนี้ได้เป็นจักบาทบัดทีนี้
ห้าหมากเท่าไหร่
ห้ามา50
50โอเค อันนี้เด้ มา
คือกัน
10,000บ่ นี่คือหมากน้อยนี่คือหมากใหญ่ราคาซ้ำกัน โอ้ย ขี้โกงกันอีกแล้ว
ขยันเนาะน้อยๆรู้จักทำมาหากินบัดยามไคนะรู้จัก
ซื้อแบบซี่ดีกว่าบ่จักนี่
ทำมาหากิน
บ่เตี้ย
นะ
ดี
ได้แล้ว
ซื้อแบบซี่ดีกว่าบ่จักเนาะ
แน่แต่
แล้วแต่ <laughs> ใส่ถุงใส่ถุงใส่ถุง ซื้อซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย
ไปโรงเรียนอยู่บ่ล่ะลูกเดี๋ยวนี้
อีตนเพิ่นปิดเทอมครับแม่
โอ้ปิดเทอม
อยู่ทางเมืองลาวปิดเทอมอยู่ นอกจากว่าโรงเรียนเอกชน คือน้องบิวไปน่ะ
ยังแต่น้องสายไหมแล้วอั่นจ้อยเนาะคันตัวบ่ไปคือสิบ่ได้กินแซ่บนะ
แม่ แม่แม่
ก็เลยตนซา
กะ จะแวะไปหาเพิ่นอยู่บ่
อยู่ใกล้อยู่ติ
ทางที่ไปที่เฮาสิไปวัดถ้ำเจียไปเกือบให้อาหารปลาแหละทางใกล้ใกล้กัน
มันก็ไปหาจักหน่อยติล่ะเวลาเพิ่นคิดฮอดพ่อเตียง
แม่นแม่นทางผ่านผ่านหน่อยหนึงอยู่ อย่าไปแวะหาเพิ่นนั่น
บ่แตงโมไปฝากแกจักหน่วยสองหน่วยไปติล่ะเนาะ
นั่นแหละได้ซื้อนี่ก็ไว้ไปฝากเพิ่นเนาะ
แม่น
จักบาทละ
100,000
100,000
เอานี่ 100,000 เอานี่
เดี๋ยวเงิ นผมจ่ายก็ได้ไหม
บ่เอานี่ละให้ไปเลยอ่ะ
มันบ่ถึง
บ่
มันบ่ฮอดบ่เป็นหยังเอานี่ผมจ่ายก็ได้
ฮอดสิเอานี่เอา เอาติ โอ้มันบ่ถึงโอ้
โอเค 100,000
100,000มัน100กว่าบาทบ่
แม่นมันประ
โอ้ติ
มาณ140 50นี่
นี่แล้วเว้าภาษาอันบ่รู้เรื่อง
ผม <laughs>
แต่พ่อแม่เสียเตียงเอาเงินจ่ายก่อนสิ
ไป โอเคเดี๋ยวผมจ่ายก่อนจ่ายให้
เดี๋ยวแม่จะเอาเงินให้ตัดเตียง
โอเคครับ ไป ซื้อมังโม่ซอย น้อง เตี้ยพี่น้องเอ้ยไปก่อนเด้อ
ไปแล้วลูกหลาน
กินว่าขนม กิน
รถแม่รถย้ายแต่บ่มีขนมน้ำรถ
มีรถผมมีอยู่
มาได้ก็จะน้องได้ได้
นี่ขนมมาฝากน้องเตี้ย เปลี่ยนกันได้บ่ฮะ บ่ได้ <laughs> เปลี่ยนกันบางนี้เลยอันนี้เท่าไรนี่
20,000
20,000 20,000ละบัดนี้ ถุงละ20,000บ่ ว่าดีนี้
20,000
เตียงแม่บ่มีถุง
โอ้บ่เป็นหยังครับแม่บ่เป็นหยังครับครับ ถุงละ20,000บ่อีหล่ะ
โดย
อันนี้40,000แลกกันบ่ได้บ่
บ่ได้
บ่ได้
แต่ว่าจะถึงแม่ก็ถึงอยู่ด้วยนะ
โอเค เอา ถุง20,000บ่ ซันละบ่าวสิซื้อซอยอีกเอาเดี๋ยวแป๊บนึงเอาอันนี้ก่อน ถุง20,000แม่นบ่ เดี๋ยวละบ่าวสิซื้อซอยอีกเอา1 2 3จักถุง
หือ
เท่าไหร่
สองถุงบ่
นี่ถุง20,000บ่ อันนี้อีกถุงนึง
หมด
อันนี้อีกถุงนึง
60
อันนี้ถุงเท่าไหร่ซั่นน่ะ
10,000
ถุงละ10,000น่ะ เอาอันนี้ เอาอันนี้อันน่ะสองถุง อันนี้ถุงเท่าไหร่ล่ะ
30
ถุงละ30อันนี้เอาอันนี้ถุงนึง เอา โอเค แล้วก็ เอามาให้ระเบามา มาคนช่วยกันเลย เว้ยเนาะมีค่าน้อยนี่ มา
เอาไปเลยบ่เตียง เอาไปเลยค่ะลูก
บ่แม่นอันนี้กับแมนครับน้ำแมนกับแมน อันนี้กับอันนี้ถุงหนึ่ง
โอ้โหกินบัตรเล่น
มังโม่มังโม่มังโม่
กินบักโม่เด้อ
มังโม่มังโม่เหลือ10,000มันวะ นี่เด้เอาตัวนี้ อันหนึ่ง เอา
ได้เข้าไปบ้านธาตุไปหาแม่ขาว
เอาให้ฟรี
เอาน้ำเท่าไหร่โอ้ยขอบใจหลายๆอยู่ดีมีแฮงเด้อโดยขอบใจหลายๆมาแต่หาแม่ขาวหาแม่อยู่วัดป่านี่
บ่ เอาให้ชื่อๆนี่แหละ โดยมาแต่ใช้ก่อน
วัดล้านผัดแอวซื้อบักโม
จะกินมังโม่
โดย
โอเค
ขอบใจหลายๆโดยขอบใจขอบใจเอาเสื้อออกดูหักโอ้หัก
ไปบักละ ไปพี่น้องไงบ่เตียงก็ขอตัวเดินทาง ก่อนบัดนี้เนาะพี่น้องเนาะกะ มาซื้อบักโม่ซอยน้องเตี้ย มาขายคือเก่าพี่น้องเอ้ย เบ้ากลับกันเด้อ ไปบ่เมื่อบ้านลูกละ เมือบ้านไป มาเบิดเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ ยังเหลือแต่เท่านี้เอาไว้ให้ เขากิน พี่น้องเนาะ เห็นป่ะ จะขายเบิดอยู่ป่ะ
อยากขายเบิด
<laughs> เท่าไรนี่อันนี้เท่าไร
10,000
อันนี้เลยฮะ
10
อันนี้เลย
10
รวมเบิดนี่เท่าไร
30
อันนี้เท่าไร
90
90โอ้ยมาคนมาใส่รถข่อยมาใช่ไหม เอา ขอบใจงามๆงามๆมาคนมาถ้าจะขายเบิดก็เอาคนมา <laughs> เบิดจ่อยคือเขา <laughs> อีตัวน้องเพิ่นพี่น้องมาคนมา <laughs> อึบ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  เรียบร้อยเบิด เบิดอาดตาด โอเคเนาะ เปลี่ยนเบิดแล้วเบิดจ้อย <laughs> ไปกันเด้อบ๊ายบายเด้อ บ๊ายบายบ๊ายบาย ไปพี่น้องไงบ่เตียงขอตัวเดินทางกลับก่อนมานี่ดูดีมีแห้งเบิดสุขุทุกคน ซอยเมาแตงโมแล้วหมักแตงซอยน้องเตี้ยคือกัน ไปพี่น้องไงมาต่อบาดนี้ หลังจากที่เฮาไปหาอันน่ะ น้องเตี้ยเนาะไปซื้อบักโมน้ำเพิ่นแล้วก็ สิพาแม่มนเพิ่นเมื่อดินบ้านดินซอง แล้วเฮาก็สิแวะ ซื้อไก่ย่างเซโนหรือว่าปิ้งไก่เซโน พี่น้องมาที่เซโนต้องกินปิ้งไก่ แต่สั่นก็แม่นมาบ่ฮอดเนาะพี่น้องเนาะ โธ่ ไปไปไป ไปเซโนต้องกินปิ้งไก่ปิ้งไก่ส้มตำพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปซื้อปิ้งไก่ก่อน แม่เพิ่นว่าเพิ่นอยากกินปิ้งไก่ พี่น้องเอ้ย ปิ้งไก่เซโน เซโนเซโน เซโนเซใจ เบิ่งกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่แหละปิ้งไก่ปิ้งไก่ ปิ้งไก่เยตา โอ้ย
โอ้ยกันผู้เด้อเอาจากโต๊ะมานี่ งาม
เอาขาหนึ่งได้ปะ เอาคือหัว มันจะได้ขาเดียว
เอาสองขาเลยนะ
สองขาเท่าไหร่ได้สองขา
สองขา120,000
สองขา120,000พู ยังไง
เมา ถามหาขามันน้อยเอาไข่มา
ใจเย็นๆกว่าให้ ทงเท่าไรนะทงเท่าไร
ถุงละ10
ทงละ10
สามถุง25
โอเคอ่ะเบิ่ง
มาใส่ถุง
ว่าของกำ
ก็ใจเย็นๆคือใจเย็นๆคือน้ำลวกไก่นี่เฮ้ย โอ้กระจายห้อนแท้
อยากขาย
ปีกไก่เซโน ตัวไรใหม่ๆป่ะ
ไม่แท้
ใหม่แท้ๆนี่โอ้ฮ้อนๆอยู่นี่ มันยังอุ่นๆอยู่
ยายหันละโต
ไก่บ้านนี่พาเมเพิ่นมาให้เมเพิ่นเลือกแล้วก็ได้นี่ อันนี้ เมมักกินแบบตัวน้อยๆใหญ่ๆ
เอาตัวเล็กเลยเอาตัวกลาง
ๆพอดีกลางๆเนาะตัวเท่าไหร่นี่ ฮะ อันนี้เด้ฮะ
130,000 140,000 รุดหายอยู่บ่ได้ว่า
มีตำอยู่บ่
โดย
แม่เพิ่นอยากเตรียมตำ
แม่จะกินตำยังครับ
ตำมะถั่วมะฮง
สองอย่างสองตำก็ได้ตำมักทั่วหนึ่งตำมะฮุงหนึ่งโอเค แซ่บๆบ่เสียเมื่อกินเฮือน
เอาไก่จักสองตัวแล้วเตรียมละ
จ้าโอ้ยก็โอ้ยเนาะทง
มันสิบ่บูดหรือบ่นี่
บ่แม่แม่ใส่เนี่ย
บ่ยังได้อยู่หรอกแต่ว่า ทงเท่าไหร่
ไม่ได้ให้ไม่
ห่าน ตัวนี้ให้ไหม
จ้า
แสดงว่านี่ให้เก้าท่านน่ะ
ให้ใหม่คือกัน
คือกัน
เอาก็กำละ
เขากาบจะบ่
ฮะ
เขากาบ
เอากาบอีก จะคือจะขายหลายอันแท้
ให้ได้เงินน้ำเจ้าอ้าย
เอาชาชอยไปส่งไป
มาใส่ถุง
หันเจ้าบุ้ยส่งใส่ไอ้บ่
บ่ได้
รุดเด้อ
รุดบ่ได้อ้าย
นี่
เขาได้ขึ้นโพนใดเขาขึ้นโพนนะพี่
โอ้ย ฮะ
เอามาใส่ถุงให้เพิ่นเลย
มันก็สิบ่ลุบบ่จมบ่เฮ้ยคู่ห้านแล้วก็ได้ เท่าไรยาย
คนละถุงถุงละถึงคนละ10
30เอากาบไป40
ขายเป็นแบ่งกันเด้อ
เป็นได้
แบ่งกัน มาเพราะว่ามันถ้าไอ้บ่ได้กินนะว่าตามตรง
แม่น
แม่นถ้าเอาไปซื้อมันก็บูดอันนี้อยากซอยสิดอกแหละ
ขอบใจเด้อ
โดย โอ้สาธุยังห่างยังมีอยู่นั่นแหละ
เจ้าเก่า
บอกเลขง่ายใช่ไหมท่านน่ะ
นบเพิ่นน่ะแม่
เราอวยพรให้ห่างให้มีเราอ่ะ
ห่างให้มีกูเก่าเด้อส่งมาน้ำเอื้อยเด้อ
อะไรเฮ้ยไผมีใบ 50 มันนะ
มันห่างมันมียากหลาย
เอาแล้วไอ้
เชื่ออ้ายนี่ บ่ลองเป็นอ้ายบ่ฮู้ดอก มันรวยยากอะนะ น้องก็คิดเบิ่งนี่ไอ้เลาะมาตั้งแต่สวรรค์เบิดเกือบ2 ล้านแล้ว
ปาโดไอ้จะคือซื้อหลายแท้
ซื้อ 30
บ่หลายก็เฮ็ดจังไดก็แบบนี้แล้วไปทางใดก็มีแต่ FC
ไปทางไหนก็ให้แต่เขาซอย
FC ได้ชื่อช่วยได้ มาตั้งแต่ตลาดสามัคคีชัยอยู่
ปาโต
ห่านแบบนี้แล้ว
ยังบ่ได้เงินเจ้าเด้อ ลูกหลานเอาสมปลาโดให้
โอเค
ปลาโดไปให้บักอันเสียงคุณกินเนี่ย
แล้วมักบ่ปลาโดบ่
ปลาโด
ปลาโดปลาโด
เนี่ยตัวมีโต
สมหมูสมปลา บ่ บ่ ไปเว็บอยู่บ้านก็ได้ดอก
บ่โอเคเอานะ
15,000
โดยห่อหนึ่ง15
เอาอันนี้ปลายังอันนี้
สมหมูสมใหญ่นะ3ห่อ50หมู
โอเค
369
เท่าไหร่
90
90อ่ะ
เอาไปซื้อกับเขานี่แหละน้ำแม่นี่แหละซื้อไปบ่ต้องยก
ครับครับขอบคุณครับ <laughs> ผมเป็นหยังก็ซื้อให้แม่กินน้ำนี่
บ่เงินตัวใส่เงินอันนี้แม่ใส่บ่เป็น
บ่เป็นแสนเป็นล้านบ่ติ
บ่เป็นแสนเป็นล้านบ่รู้เลย
<laughs> ยัง มีหยังล่ะบัด
สามคนคือให้สามบ่
ฮะ เอ้ยเนาะ เอาแม่ครับน้ำเย็นน้ำเย็น
จ่ายเขาจะอีก10,000
แล้วก็ต้องทอนแล้ว บ่แม่นสิเอาน้ำให้แล้วเลยเด้ข่อยบ่ได้ลืมเด้อ แน่อย่าได้
ใจเด้อ
โดย เอาซื้อซอยเพิ่นกันโอ้ยปิ้งเท่าไหร่นี่
110,000ก็ได้
โอเคเอาซอยคนละ
ผู้ละตัวเอา
ผู้ละโตผู้ละโตโอ้ย
ซับบ่
บ่ เซโนแม่มากิน เครื่องในเครื่องในอยู่บ่เครื่องในเอาบ่ อ๋อเครื่องใน ไม่เท่าไหร่ ไม่25อ้าว เป็นเท่าไหร่บัด ฮะ
160,000
160,000อ้าว มาฮอดเซโนบ่ได้กินปิ้งไก่นี่แม่นบ่ฮอด
แม่นกินแล้วเด้
จ้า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 
เออเตียงเอาใส่เอาไปอีกตัวนี้เอาใส่รถ
นี่แหละ
ให้ตัวนี้ไปล้างกิน
โอ้ไปฝากผู้ใหญ่พลังพร้อมเนาะ
จ้า
เออ ห่าน ควักไว้ไว้อยู่นั่นก็ดี เอาเอ้ยเอา อันนี้ตัวหนึ่ง เอามาที่ซอยที่ซอย โอ้ยเนาะ
ยายซื้อเด้อ
ฮะ
ยายซื้อเด้อ
อันนี้ก็จะขายอ่ะ
โอ้ยเนาะ ข้อยเมื่อยนำเจ้า อ่ะ โตเท่าใดนี่ โตเท่าใด 100,000 ก็บ่ได้บ่ น้อยๆ นึงก็ได้
ซื้อซอยนี่ ซื้อซอย
โอ้ย ก็มันคือหลายท่านแท้แหละ
ยังบ่ได้ซื้อเนาะ 33 ฮะ ซื้อซอยกันละว่า ตะกี้เด้ ยังซื้อนำกันนั่นเด้
โอ้ย
เด้ ซื้อไข่ไป
ตะกี้ เอ้ย
กันเนาะ
โตละเท่าใดของเจ้า
เอาโตแบบใด
โตละธรรมดานี่แหละ ส่ำนี้ ส่ำนี้
นี่เอา 90 นำกัน
โอ้ โอเค โอเค
เอาจักโต
ตัวเดียวหั่นแล้ว เจ้าก็เบิ่งข่อยซื้อแน่ ขายนาเบิดเป็นท่งก็ยังบ่พอนี่ เอาซอยไข่ก็ได้ซะ
ไม้ 10,000 มาเตรียมเฮาเอาจักห้าไม้เนาะ
สอง
จ้า จ้า จ้า
สาม สี่
ห้า
ห้า พอบ่
พอแล้วจ้ะ
โอ้ย อันนี้กินบ่เบิดดอกได้แม่
ไปยายคน โอ้ เจ้าเห็นคนใจ
ไปยายจังได๋ โอ้ย
ตะกี้เด้ เจ้ายังไปซื้อน้ำข้าวซอย ซื้อละสี่หน่วยห้าหน่วย ขนมซอย
เว้าตั้งแต่ตะกี้
จื่อได้ตะกี้ <laughs> ขอบใจ
โอ้ พอได้เด้อ พอได้เด้อ บ่ไหวแล้ว มึงแน่ มึงแน่ เราไปชนหยังมารถเราก็ได้กระโดดแท้ บุคักเนาะ โพดโพ สู้ชีวิตคักอีหลีนี่ จ้า จ้าแม่ ครับ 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 ครับผม ครับ ครับ โดย โดย ขอบใจ ขอบใจ เท่าโหล เท่าไหร่ เท่าเด้อ
10,000
แสนกับ 10,000 โอ้
เดี๋ยวอยู่นะเด้อ
โอ้
พี่น้องหลาย ฮะ ตัวหนึ่ง คนซอยตัวหนึ่ง
น้อยใจอีกแล้วบาดนี้ โอ้ มื้อหน้าซะเด้อ มื้อหน้าซะ มื้อหน้า โอ้ย ขอโทษขออภัย เอ้ย เนาะ
โอ้ย เอาได้รับ
โอ้ย โอ้ย โอ้ย
น้องไม่เป็นพี่ไม่เข้าใจหรอก
เอ๊ะ ยังบ่ฮอด 3 ล้าน
เท่าไหร่
ฮอดแล้ว 3 ล้าน
โอ้ ต้นใช้ชื่อ 3 ล้าน บุแนวกินได้ชื่อน่ะ
180,000
มันก็โพดตัว
อาจจะว่ามาแต่สวรรค์เบิด 2 ล้าน
เบิด 2 ล้าน
แล้วก็
มาแม่สโนเบิดล้านหนึ่ง
มันก็เบิดได้ล้านหนึ่ง เจ้าไล่เบิ่งแม่ เออ ตัวละแสนปลาย แสนปลาย แสนปลาย
ขอบใจหลายเด้อ จะมาเผื่อได้เงินนำเจ้าอยู่ได้ ได้ทุกครั้งได้
เออ แต่เก่านั้นบ่ได้บ่
ได้ ก็ว่าคือแบบมา
มันยังคือคักแท้นี่
หัวใจมัน
มันยังคือเป็นปุ่มๆ ไปแท้
หัวใจมันเด้ เฮาห้อยเด้
เออ
เด้ ตัวเฮาปิ้งสุกแล้วก็มี เอาบ่
มันก็โพดที่บ่ บ่ได้ มากินบ่เบิดละ เออ อีหลี ຮະ? ພໍແລ້ວ. ເຈົ້າເບິ່ງນີ້ ໃນລົດເຮົາກັນນີ້
ຂອງຝາກຂອງຕ້ອນ
ໃນຫຼັງກໍມີ. ບໍ່ໃຫ້ຫຼາຍເຮັດຈັ່ງໃດ ຄືເຈົ້ານີ້ແລ້ວ ຊ່ອຍແດ່ ຊ່ອຍແດ່ ໃຜກໍດີ. ໄປ ໄປກ່ອນເດີ ມື້ໜ້າໄປຂາຍນາກ່ອນ ຊິມາຊື້ຊ່ອຍ ເງິນເບິດແລ້ວ. ຂາຍໄດ້ຫຼາຍ ໂອ້ ໂອເຄ ໄປ ໄປ ຂອບໃຈ. ໄປ ພີ່ນ້ອງເອີຍ ຂໍໂຕເດີນທາງກ່ອນບາດນີ້. ແວະນີ້ກໍເບິດເປັນລ້ານ ບໍ່ໄຫວແບບນີ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. <laughs> ໂອ້ຍ ແມ່ຄ້າຊາວຂາຍກໍໄດ້ເນາະ ບໍ່ກ້າລໍຮອດຕະຫຼາດແບບນີ້. ໄປ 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 ເດີນທາງກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ ພາແມ່ເພິ່ນໄປກິນເຂົ້າກິນນ້ຳກ່ອນ ເພິ່ນຫິວເຂົ້າຫິວນ້ຳແລ້ວບາດນີ້ເນາະ. ໄປ ຢູ່ດີມີແຮງເບິດສູ່ຜູ້ສູ່ຄົນ ສະບາຍດີເດີພີ່ນ້ອງເອີຍ ເດີນທາງກ່ອນ ບາຍບາຍ.